แกว่างป่ะวะว่างฉันว่าจะไปหาแกที่พิโลกว่ะอารมณ์ไหน,นในแกอ่ะอเอานะเดี๋ยวฉันไปหาละกันแพทแพทแพท จังนี้เป็นไงบ้างหมอแกคิดถึงทกแย่เลยไหนบอกแกไม่เศร้าแล้วไงเขาไม่ได้เศร้าเขาดีใจต่ตงากจ้างั้นฉันรับรองเลยนะว่าทริปนี้พิสณนุโลจะไม่ทำให้แกผิดหวังแน่นอนจริงหรอจริงดิไปนี่นะแกฉนันได้น้ำหอมมาใหม่น,หออน้ำหอมเลเวอร์เลียนชะมัา วะแกรถเสียวะแกยันมาเกเลยอะไรวันนี้ก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวชันโทดตามหาช่างก่อนนะเออเฮัลโหลค่ะช่างซ่อมรถหรือเปล่าคะ mm hmm. พอดีรถเสียอยู่หน้าวัดใหญ่อ่ะค่ะค่ะค่ะยังไงรีบมานะคะค่ะข,ขอบคุณค่ะยังไงแก อีกนาเรียดิอีกพักหนึ่งอ่ะเอางี้ไปหาอะไรกินก่อนปะอะไรอ่ะเอ,อ่อบะเตี่ยวให้ขาไหมแบบว่าเวอร์แกแล้วไปไงอ่ะเดินซิยาสภาพหนีปะ่ปะป่ะ เกินไปไม่วุ่นวายจนเกินไปถึงว่าทำไมแกถึงไม่อยากไปอยู่กรุงเทพที่นี่นะแกะเรียกได้ว่ามีทั้งความสงบแล้วก็ความสนุกลงตัวเลยแหละแกะะว่าแต่ว่าแกะจะให้ฉันพาเที่ยวแบบไหนล่ะแบบสนุก เอาสองแบบเลยได้เดี๋ยวฉันจับให้ความสงบนอกจากจะทำให้เรามีสมาธิแล้วยังช่วยทำให้เรามีความสุขใจมีสติไว้ใช้แก้ไขปัญหาในชีวิตต่อไป นานที่จะได้มาทำบุญไหยคะสบายใจดีหน่อยนะแสฉันก็ว่างั้นแหละแต่ตอนนี้ฉันเริ่มร,อรอ้อนแล้ววะดีเดี๋ยวฉันว่าฉันพาแกไปที่บรรยากาศดีเหม,มือนกันอยู่ในเมืองแบบ ความรู้ที่อยู่ใจกลางเมืองจากบรรพบรุษท,ที่ทรงคุณค่าถูกเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีในบรรยากาศที่ร,ร่มรื่นเพื่อบอกต่อความเป็นมาของชาวจังหวัดพิษนุโลกทำไมฉันไม่เคยมาที่นี่เลยอะแหมยัยคุณหนูอย่างแกสนใจเรื่องแบบนี้ด้วยไลยะแกก็พูดเกินแกเป็นหนึ่งแกว่าฮาัโลโหลคะบอสว่าไงคะ ประชุมด่วนเลยล่ะคะโอเคบอสแต่วันนี้เป็นวันหยุดของหนูนะคะค่ะข้า,ขาโอเคค่ะค่ะค่ะจะไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะแกฉันต้องรีบไปว่ะม่งั้นบอสหักเงนินเดือนฉันแน่เลยอะแล้วฉันนะเอางี้นะข้างหน้าเนี้มีสวนมุกอะอเ,เดี๋ยวแกไปเดินเล่นรอฉันก่อนได้ปะเอเอโอเครีบมานะ<อ>ถึงรถแล้วค่ะบอสกำลังไปนะคะ่ะอยู่บนรถแล้วค่ะ สรุปแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็อยู่ที่การกระทําของแต่ละคนว่าจะสร้างความดีหรือก่อกรรมชั่วและนี่คืองานปฏิมากรรมซึ่งเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจให้เราทําความดีและผมก็โชคดีที่ได้เกิดบ้านนี้เมืองน,นี้อยู่ใกล้หลวงพ่อใหญ่ของเราพระพุทธรูปที่งดงามคู่เมืองสองแควครับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับที่มาเยี่ยมชมโ,งโงรงหล่อพระของเราก็ตาม อัธยาศัยเลยนะครับถ่ายพงถ่ายภาพได้ตามสบายเลยนะครับมีอะไรข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามได้นะครับขอบคุณมากนะครับครับผม เฮ้ยแพทบฉันไปหาแกไม่ได้แล้วว่าอ้าวทำไมมาไม่ได้แล้ววะกว่าจะเสร็จก็คงข้ามมาแกไว้เจอกันในบา,า่าละกันนะไปแล้ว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 บายบายบาย ครับมีอะไรช่วยหรือเปล่าอ๋อรูปปั้นที่ผ้าคุงไว้นี่รูปอะไรหรอคะอืมมันก็เป็นงานปั้นธรรมดาธรรมดานี่เลยครับถ้าสนใจเกี่ยวกับงานปั้นเดี๋ยวผมพาเดินไปดูทา้งื่นดีกว่าได้ค่ะครับ น้องแพนี่ว่าดาวคนน้าอะไรนะเว้ยจริงเหรอวะหรือว่าดาวบ้านดอดตุด้มใจจริงจริงนักถิงยิง้มยิรรม้มก่อนมสนเรามันค่อนละจังแม่นะฮะละมอนจริงไหม,มอะไรบ้างเอ้งมีก็ตลกไปดูเวลาเวลาเอาละเอ็งชอบน้องเขาจริงเหรอวะ่าว I like it. าจะปิดแล้วนะหรือว่าจะนอนนี่เลยว่าซุปเปอนัดก,กับเพื่อนไว้ค่ะแต่ว่าเขาติดงานาก็เลยไม่รู้จะไปไหนแต่ว่านัดก,ก็แล้วเดี๋ยวแพัดนั่งแท็กซี่ไปหาเพื่อนที่ไหนบาซ่าเอา,อางี้ไหมล่ะเดี๋ยวพี่เป็นไกด์นำเที่ยววันนี้เองโอ้ยไม่เป็นไรค่ะกินใจมไม่เป็นไรหรอกปะ่ะงั้นเอาอย่างนี้เย็นนี้เดี๋ยวแพทเลี้ยงข้าวพี่ปีม๋หนึ่งเพื่อเป็นการขอบคุณโอเค วันแจ่มใสฟ้าเปิดใจให้เราครั้งใหม่วันสดใสมีแต่เราเพียงสองคิดจะหยุดเวลาหากฉันทำได้สิ่งที่ขอ ให้เธอหมดหัวใจแม่ห่างไกลจะส่งใจไปให้ทุกที่และจำไว้มีแต่เราเสมอคิดจะหยุดเวลา ฉันทำได้สิ่งที่ขอให้จะหมดหัวใจ บ้างะครับมันก็เป็นธรรมดาของชีวิตอยู่ที่ว่าเราจะจัดการกับมันยังไงแล้วถ้าพี่ปีมีความทุกข์พี่ปีจะทำยังไงะคะพี่ก็คิดง่ายๆว่าคนที่เขามีความสุขเนี่ยเขาก็ต้องผ่านความทุกข์มาก่อนและความสุขเนี่ยก็คงอยู่กับเราได้ไม่แน่นอนแค่แวะมาพักผ่อนแล้วก็จาบไป แล้วแพท่ะแพทหน,นีความวุ่นวายจากเมืองใหญ่หรอคะเบื่อเจงหาคนจริงใจกับเรายากแล้วทำไมเลือกมาที่พิซซาโล่ครับก็ที่นี่เป็นที่ที่แพทเคยใช้ชีวิตอยู่คะ่ะและแพทก็รู้สึกว่าพิซซาโลกเหมือนเป็นบ้านอีกหลังแล้วแพทเคยอยากจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เลยไหม นะนามจักกออรี่พี่ปีอยู่งรงหลอคพระพี่ปีคะนี่ไบค์เพื่อนแพทคะ่ะสวัสดีค่ะ,คะพี่ตรีโรงหลอไวไฟนี่แก่เนี่ยไวไฟอะไรแกฉันไม่รู้จะไปไหนพี่เขาก็เลยเอาสารมฉันก็เนี่ยยังข้าของคือเขาหืมใจพระ เออนี่ล้างานเยเป็นไงอะ่ะทำไมไปนานจังแกก็ปอดฉนันนะแกก็รู้ว่าเรื่องเยอะขนาดไหนนู่นนี่นั่นก็ไม่ได้เดือนหน้าฉันมัจะโหวตออกะลรเนี่ยจดการเฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อทีเด็ดสุดลยแกออทำอะไรกันอะ่ะแกจะลองเปล่าลอ,ลองได้สิลองก็ล่าเดี๋ยวฉันจัดให้ไป<า> แจ่มใสฝ้าเปิดใจให้เราครั้งใหม่วันสดใสมีแต่เราเพียงสองคิดจะหยุดเวลาหากฉันทำได้สิ่งที่ขอ ให้เธอหมดหัวใจ ความรักถ้ามันเกิดขึ้นกับลูกแล้วแล้วก็มันจะช่วยต่อลมหายใจให้เรามีความหวังและถ้าความหวังมันเกิดขึ้นแล้วมันจะเป็นแรงผลักดันให้เราเกิดศรัทธาลูกและถ้ามันมีศรัทธาลูกต้องมีความเชื่อมัน่นถ้าลูกเชื่อมั่นในสิ่งใดลูกต้องทำให้มันดีที่สุด ว่าไงไบเป็นไงบ้างแพทฉันสบายดีตั้งแต่แกย้ายไปอยู่กรุงเทพอะ่ะเราก็ไม่ค่อยได้คุยกันเลยนะฉันเหนื่อยแกฉันอยากกลับบ้านแล้วว่ะอดทนนะแกแต่ถ้าไม่ไหวอะ่ะก็กลับมาอยู่พิโกบ้านเราก็ได้แพทฉันต้องไปทำงานแล้วว่ะขอบใจมากนะแกจ้า ฝ้าเปิดใจให้เราครั้งใหม่วันสดใสมีแต่เราเพียงสองคิดจะหยุดเวลาหากฉันทำได้สิ่งที่ขอ ให้เธอหมดหัวใจ